สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ SEAYA Channel วันนี้ซีจะมาเป็นคนดำเนินรายการโดยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสีผมค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาทำสีผมเองที่บ้านนะคะ โดยจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนทำที่เคยทำสีแล้วอ่ะกับหลังทำอ่ะสีมันจะเป็นยังไงซีเป็นคนผมเส้นเล็กนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นสีที่เคยทำมาก่อนแล้วที่เห็นก็คือข้างล่างตรงเนี้ยคือทำมาประมาณ3 เดือนแล้ว
เท่าที่สังเกตอะเห็นมันจะเป็นแบบ ตรงกลางมันมีสองชั้นอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทำสองรอบหรือเปล่านะ
ตรงนี้เหรอ
แล้วก็ ตรงกลางหัวอีกรอบหนึ่งอะที่เป็นสีดำเนาะ
โอเคก็คือกลางหัวสีดำเนี่ยคือแบบผมออกใหม่ไม่ได้ผ่านการทำสีอะไรเลยด้านล่างใช่ปะก็คือเคยทำสีไปแล้วรอบนู้นก่อนทีนึงอ่ะจะเป็นของรีเซ่สีน่าจะ Milk Tea Brown อ่ะเมื่อธันวาปีที่แล้วคือประมาณ3 เดือนอ่ะมาทำอีกทีนึงเป็นสีคืออยากได้สีเทาก็เลยลองซื้อ Cool Ash มาทำมันก็เลยกลายเป็นเหมือน3สีใช่ป่ะตอนเนี้ยก็คือแปลว่าด้านล่างสุดตรงเนี้ยมันจะเป็นการถูกทำมาแล้ว2 ครั้งอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ไม่ได้ทำทีเนี้ยสำหรับวันเนี้ยเราจะมาลองทำสีแนวเทาอีกคือคราวที่แล้วทำแนวสีเทาแต่มันก็ยังไม่ได้เทามากเนอะมันดูน้ำตาลอะทีเนี้ยรอบนี้ก็เลยตัดสินใจลองเปลี่ยนปกติใช้รีเซ่มาตลอดนะคะส่วนวันนี้เราจะมาลองยี่ห้อใหม่ที่เราไม่เคยลองเลยนะคะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะเคยลองแล้วแหละก็คือยี่ห้อ Schwarzkopf อันนี้ สีที่เราเลือกมานะคะก็คือสี Sugar Ash เห็นไหม ตามรูปมาก็คือจะเทาสุดๆเลยใช่ปะแต่จริงๆซีอยากได้แนวเทาน้ำตาลจากการแบบ search มาเดานะว่าเอาสีเทาอันเนี้ยมาลงในผมที่เราน้ำตาลอยู่มันน่าจะออกมาแบบเทาน้ำตาลอะไรเงี้ยซึ่งข้างกล่องเขาอะปกติมันก็จะมีบอกแหละว่าถ้าผมสีเดิมเราเป็นยังไงแล้วมันน่าจะออกมาเป็นยังไงอะตอนนี้คือของซีมันน่าจะอยู่กลางๆระหว่างเข้มกับอ่อนอะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะใน3สีตรงนี้ที่เป็นอยู่โอเค ไปดูเลย ส่วนอันนี้จะเป็นสีแบบ outdoor นะคะแดดประมาณช่วงเช้าๆ 9:30 นครบ30 นาทีแล้วหัวสภาพเป็นอย่างนี้ขอตัวไปล้างก่อนนะ ดูอย่างนี้มันดูเหมือนดำๆเนาะปรากฏว่าออกมาผมดำเนอะ
เออมันดูดำ ดูดำไปเลยเนี่ย
กลายเป็นผมดำแน่เลยอะ โอเคไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันบ๊ายบาย และนี่คือผลลัพธ์ของ Schwarzkopf สี Sugar Ash ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้คือ indoor เนาะ สีอย่างน้อยเราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้กระดำกระด่างเหมือนตอนแรกที่พี่ยาเห็นเป็น3อันอะ
อืม
ตอนนี้
ตอนนี้ดีขึ้น
สีมันก็เหมือนเทาๆน้ำตาลน้ำตาลอย่างที่อยากได้
ใช่ไอ้สีดำๆที่มันด่างๆนี่หายไปแล้วที่เป็นสามชั้นน่ะ
เนาะแล้วก็ข้างบนตรงเนี้ยก็คือสีผมที่เป็นสีดำที่บอกใช่ปะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยทำสีเลยมันก็น่าจะได้ประมาณเนี้ย
แต่นี่รู้สึกว่าเป็นมันเหมือนออกสีธรรมชาติมากขึ้นนะ
ก็ถือว่า เออใช่ใช่ แล้วก็ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็คือเป็นสีที่เคยทำสีแต่ว่าไม่เคยฟอกนะคะ ก็ได้อย่างนี้ก็พอใจแล้ว เดี๋ยวเราไปดู outdoor กัน เรามาดู outdoor กัน สีเป็นไงเธอ
ก็โอเคนะสีมันสม่ำเสมอดี
นี่ขนาดว่าตอนแรกกระดำกระด่าง3ระดับเนาะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าผมมันไม่ได้เสียขึ้นมาก ก็แห้งขึ้นน่ะแหละ แต่ว่าไม่ได้มาก ก็โอเคเนาะ9เต็ม 10ทุกคนสามารถทำเองง่ายๆที่บ้านค่ะ
9 เต็ม 10นะ
แล้วก็ค้างไว้แล้วแต่ว่าอยากค้างไว้กี่นาทีอันนี้ 30 นาที พอสระผมออกเขาก็จะมีเหมือนเป็นครีมมาร์คผมให้มา ก็มาร์คไปตามนั้นจบสำหรับคลิปนี้นะคะซีก็ตั้งใจทำขึ้นมาเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากจะทำสีผมเอง แล้วอยากได้สีผมแนวเทาๆอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยจะเป็นของ Schwarzkopf สี Sugar Ash นะคะเผื่อจะเป็นไอเดียว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าซีเองอ่ะก็แบบสงสัยเหมือนกันก่อนจะทำว่ามันแบบจะออกมาโอเคหรือเปล่าค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ซียาแล้วเจอกัน บ๊ายบาย